สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโครงการติว N-Net ออนไลน์สู้ภัยโควิด สิบเก้า กับกศน.อำเภอเมืองชลบุรีนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อชีวิตและสังคม รหัสวิชาพอพานต่อเต่า สามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ในระดับม.ปลายค่ะ วันนี้มาพบกับครูป่านนะคะ นางสาวมิยวันชูทอง ตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดกศน.อำเภอเมืองชลบุรีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ จะเป็นบทสนทนาในออฟฟิศนะคะ ระหว่างเคที่กับสตีฟนะคะ เคที่เนี่ยพูดมาว่า dot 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 you study hard you deserve it นะคะ ก็คือคุณน่ะเรียนหนักคุณสมควรที่จะได้รับมันแล้วนะคะคำว่า deserve ตัวนี้นะคะ แปลว่าสมควรที่จะได้รับนะคะ เสร็จแล้วสตีฟเนี่ยก็ตอบกลับมาว่า thank you so much I'm so happy I don't think I can't it I can't do it without your help นะคะสตีฟบอกว่าขอบคุณมาก ฉันมีความสุขมาก แล้วฉันไม่คิดว่าฉันจะทำมันได้ ถ้าปราศจากความช่วยเหลือจากเธอนะคะ เรามาดูกันว่าข้อนี้จะตอบอะไรนะคะ One I'm sure you are right นะคะ แน่นอนคุณถูกต้อง Two my deepest sympathy นะคะคำว่า deepest คำนี้นะคะ แปลว่าห้วงลึกเนาะ deepest นะคะ แปลว่าห้วงลึกส่วนลึกนะคะ ส่วนคำว่า sympathy นะคะ sympathy คำนี้แปลว่าเห็นใจนะคะ ก็คือฉันรู้สึกเห็นใจเธอเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ Three I hope you are feeling better นะคะ ก็คือฉันหวังว่าคุณจะรู้สึกดีขึ้นนะคะ Four I'm very disappointed with you นะคะ ก็คือฉันรู้สึกคำว่า disappointed นะคะ แปลว่าผิดหวังนะคะ ก็คือฉันรู้สึกผิดหวังในตัวเธออย่างมากเลยนะคะ และ five congratulations on your graduation นะคะคำว่า congratulation ก็คือขอแสดงความยินดีนะคะ แต่ว่าคำว่า graduation คำนี้นะคะ แปลว่าสำเร็จการศึกษานะคะ ซึ่งมันจะสอดคล้องกับคำว่า study นะคะ study hard นะคะ ก็คือเพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้จะตอบข้อไหนไม่ได้เลยนะคะ ถ้าไม่ใช่ข้อที่ห้านะคะ ก็คือข้อที่ห้า congratulations on your graduation นะคะ ถัดไปนะคะในข้อสอง ข้อที่สองนะคะ ก็จะเป็นบทสนทนาในออฟฟิศเหมือนกัน ระหว่างเจนแล้วก็เบนนะคะ โดยเบนเนี่ยเขาบอกว่า Have you heard the news that Jack was taken to the hospital yesterday? ก็คือคุณได้ยินข่าวของแจ็คที่เขาได้เข้าโรงพยาบาลเมื่อวานนี้ไหมนะคะ เจนก็ตอบไปว่า How terrible what happened นะคะ ก็คือแย่จัง มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ เบนก็บอกว่า He had really high fever and rash on his arm นะคะ ก็คือเขาเนี่ยมีไข้สูงนะคะ high fever นะคะ ก็คือเอ่อมีไข้สูงนะคะ แล้วก็ rash คำนี้นะคะ ก็คือผื่นคันนะคะ แล้วก็เจนก็ตอบกลับไปว่า I hope he get better soon นะคะ ฉันหวังว่าเขาจะดีขึ้นเร็วๆนี้นะคะ จากบทสนทนาดังกล่าวนะคะ เจนเนี่ยรู้สึกอย่างไรนะคะ คือ according to the dialogue, what is Jane feeling toward the news about Jack นะคะ คือเจนรู้สึกยังไงนะคะ ที่ได้ยินข่าวของแจ็คนะคะ ก็ one นะคะ nervous นะคะ nervous คำนี้แปลว่ากระวนกระวายนะคะ กระวนกระวายลนลานประมาณนี้นะคะ เป็น adjective นะคะ two satisfy นะคะ satisfy คำนี้นะคะ แปลว่าพอใจนะคะ ก็เป็น adjective เหมือนกันนะคะ three sympathy นะคะ sympathy ก็เป็น adjective เช่นเดียวกันนะคะ แปลว่ารู้สึกเห็นอกเห็นใจนะคะ ถัดมานะคะ four annoy นะคะ annoy คำนี้นะคะ แปลว่าน่ารำคาญนะคะ เป็น adjective เหมือนกัน five delighted นะคะ แปลว่ายินดี ปิติยินดีมากเลยนะคะ เป็น adjective เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเจนจะรู้สึกอย่างไรคะ แน่นอนค่ะ เจนจะรู้สึกอย่างไรไม่ได้ นอกจากคำว่า sympathy นะคะ ข้อ สาม ก็คือรู้สึกเห็นอกเห็นใจนะคะ แจ็คที่เข้าโรงพยาบาลนะคะ ถัดไปค่ะ Read the following drug label and answer the question. Paracetamol syrup for children. Dosage for children six months to one years old, one half teaspoonful, two point five milliliter. Children one to three years old, one half to one teaspoonful, two point five to five milliliter. Children three to six years old, one to two teaspoonful, five to ten milliliter. From the drug label, how much should you give to a four years old girl นะคะ จากคำถามนะคะเขาถามว่าเราจะให้ยากับเด็กผู้หญิงอายุ สี่ ขวบเท่าไหร่นะคะ choice ของครูเนี่ยมีทั้งหมด ห้า choice นะคะ ข้อแรกก็คือ สองจุดห้า มิลลิลิตรนะคะ ข้อที่ สอง สิบห้า มิลลิลิตรนะคะ ข้อที่ สาม ครึ่งช้อนชานะคะ ข้อที่ สี่ สองจุดห้า ช้อนชา ข้อที่ ห้า สอง ช้อนชานะคะ ก็มาดูจากโจทย์นะคะ เขาบอกว่าเด็กอายุ สาม นะคะ ถึง หก ขวบเนี่ยให้ใช้ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบก็คือข้อที่ข้อที่ ห้า นะคะ two teaspoonful นะคะ ก็คือ สอง ช้อนชานะคะ Question four to five. Read the following telephone conversation and choose the best answer. ก็คือข้อที่ สี่ กับข้อที่ ห้า ของเรานะคะ จะเป็นบทสนทนาทางโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ให้เลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะ ระหว่าง receptionist กับ Mister Ford นะคะ Receptionist: Good morning, Working Entertainment. What can I do for you? นะคะ Receptionist ก็บอกว่า สวัสดีที่นี่ Working Entertainment นะคะ ฉันสามารถช่วยอะไรคุณได้บ้างนะคะ Mister Ford นะคะ ก็ตอบกลับมาว่า Hello, I'm James Ford, a reporter from Star Daily. Can I speak to Missus Fox? Mister Ford เนี่ยก็บอกว่า สวัสดีครับ ผมชื่อเจมส์ฟอร์ดนะคะ มาจากสำนักพิมพ์ Star Daily ขอพูดสายกับ Missus Fox นะคะ Receptionist dot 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 Would you like to leave a message? นะคะ ก็คือในข้อที่ สี่ นะคะ เราจะมาดูกันว่าจะตอบอะไรนะคะ Question four นะคะ one I know Missus Fox very well ก็คือฉันรู้จัก Missus Fox เป็นอย่างดีนะคะ Two I will tell her that James Ford call นะคะ ก็คือฉันจะบอกเขาให้นะว่าคุณเจมส์ฟอร์ดโทรมานะคะ Three hold on a minute, I will put you through นะคะ ก็คือถือสายรอสักครู่นะ เดี๋ยวฉันจะต่อสายให้ประมาณนี้นะคะ Four I'm afraid Missus Fox is not here right now นะคะ ก็คือฉันเกรงว่า Missus Fox เนี่ยจะไม่อยู่ตอนนี้นะคะ ข้อนี้นะคะ ข้อที่สี่ Five that sounds great but I can't help you with that นะคะ ก็คือมันฟังดูดีนะ แต่ฉันก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้อยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ สี่ ของเรานะคะ ก็จะต้องตอบข้อไหนคะ แน่นอนค่ะ จะเป็นข้อไหนไม่ได้ นอกจาก four I'm afraid Missus Fox is not here right now ก็คือฉันเกรงว่า Missus Fox เนี่ยจะไม่อยู่ตอนนี้นะคะ มันจะสอดคล้องกับประโยคถัดมานะคะ ก็คือที่เขาบอกว่า Would you like Would you like to leave a message นะคะ คือคุณต้องการที่จะฝากข้อความไว้ไหมนะคะ ถัดมานะคะ ในข้อที่ ห้า นะคะ ข้อที่ ห้า เนี่ย Mister Ford เนี่ย ก็ตอบกลับมาว่า No thank you I will call her back later dot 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 นะคะ Receptionist ก็ตอบกลับมาว่า she should be available around one p m Mister Ford ก็ตอบมาว่า thank you very much นะคะ มาดูกันว่าเราจะเอาอะไรมาใส่ใน choice ข้อที่ ห้า ของเรานะคะ ข้อที่ ห้า ตัวนี้นะคะ question five one what time is it now นะคะ ก็คือตอนนี้กี่โมงแล้ว มันจะไม่สอดคล้องนะคะ คือบางคนอาจจะหลงประเด็นว่า one p m เขาอาจจะถามว่า what time is it แต่จริงๆแล้วอันนี้จะโดนโจทย์หลอกได้นะคะ Two can you give her my message นะคะ คือฉันสามารถฝากข้อความให้กับ Missus Fox ได้ไหมนะคะ มันจะไม่สอดคล้องกับด้านบนนะคะ ซึ่ง Mister Ford เนี่ยเขาได้ปฏิเสธมาแล้วว่าไม่ขอบคุณ no thanks นะคะ จากด้านบนเนี่ยนะคะ มันก็จะไม่สอดคล้องกัน เพราะฉะนั้นข้อที่สองนะคะ ตัดไปได้เลยนะคะ Three can you ask her to call me back นะคะ ก็คือบอกหล่อนได้ไหมให้โทรกลับมาหาผมนะคะ ซึ่งข้อสามเนี่ยถ้าตอบข้อนี้นะคะ มันจะไม่สอดคล้องกับคำที่ receptionist นะคะ ได้บอกมาว่าเขาจะว่างประมาณบ่ายโมงนะคะ available around one p m นะคะ ก็คือเขาจะว่างประมาณบ่ายโมงนะคะ ข้อนี้มันก็จะไม่สอดคล้องกันนะคะ ถัดมานะคะ four could have her telephone number นะคะ ก็คือเป็นการขอเบอร์โทรศัพท์นะคะ ซึ่งถ้าตอบข้อนี้ก็จะไม่สอดคล้องกับคำที่ receptionist นะคะ ได้ตอบมานะคะ five can you tell me when she will be back นะคะ คุณบอกผมได้ไหมว่าหล่อนจะกลับมาเมื่อไหร่นะคะ ก็จะสอดคล้องกับที่ receptionist นะคะ บอกว่าชีจะกลับมาประมาณบ่ายโมงนะคะที่ชีน่าจะว่างประมาณบ่ายโมงนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะเราก็จะต้องตอบเป็น choice choice ที่ห้านะคะ Can you tell me when she will be back นะคะ Question six to eight read the following passage and answer the question ในข้อที่หกถึงแปดนะคะ ก็คือจะเป็นการอ่านนะคะ ในการอ่านของเรานะคะ โจทย์เนี่ยเขาก็จะให้เนื้อความเนื้อหานะคะมาหลายพารากราฟมากๆเลยนะคะ แล้วก็ให้เราเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะมาใส่ ทีนี้เทคนิคในการทำข้อสอบแบบนี้นะคะ ก็คือให้เราเนี่ยย้อนกลับไปอ่านที่คำถามก่อนนะคะ แล้วค่อยขึ้นมาหาคำตอบจากเนื้อความที่เขาให้มานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโจทย์เนี่ยเขาถามว่าอะไรนะคะ According to the passage which statement is not true นะคะ ก็คือเขาถามว่าข้อใดเนี่ยไม่จริงนะคะ จากจากข้อความที่เขาให้มานะคะ ข้อแรกนะคะ Use the serving spoon when serving yourself the food in Thailand ก็คือในประเทศไทยเนี่ยใช้ช้อนกลางนะคะในการตักอาหารนะคะ Two the British way is eating is with a fork and knife นะคะ ก็คือคนอังกฤษนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือจะใช้ มีดนะคะ แล้วก็ช้อนส้อมนะคะในการรับประทานอาหารนะคะ Three take small portion of food when you eat Thai food at formal restaurant นะคะ ก็คือในร้านอาหารไทยเนี่ยเขาจะนิยมตักอาหารเป็นคำน้อยๆนะคะคำที่พอดีคำนะคะ เมื่อรับประทานอาหารในร้านอาหารไทยนะคะ Four the U K it is advised to switch the fork to the right hand when eating the cut food ก็คือคนอังกฤษเนี่ยเขาจะสลับส้อมไปทางด้านขวานะคะ ขวามือเมื่อต้องรับประทานอาหารที่มีการตัด อย่างเช่นพวกสเต็กหรือว่าพิซซ่านะคะ Five use the fork farthest from your plate first when you eat at a formal restaurant in the U K ก็คืออการรับประทานอาหารด้วยช้อนส้อมเนี่ยจะเป็นวิธีการที่เร็วที่สุดนะคะสำหรับคนอังกฤษนะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันว่าข้อไหนนะคะ จะเป็นข้อที่ไม่ถูกต้องนะคะ เมื่อกี้นี้ครูเน้นคำว่า switch the fork นะคะ เห็นไหมคะ ในข้อที่สี่ switch the fork นะคะ เรามาดูกันว่า switch the fork มีไหมเนาะ ก็จาก paragraph แรก paragraph ที่สองนะคะ ก็มาดูคำว่า switch เลยนะคะ เห็น switch ไหมคะ จาก paragraph แรกบรรทัดที่สามนะคะ เขาบอกว่า they do not switch นะคะ ก็คือเขาจะไม่สลับนี่เห็นไหมคะ แค่นี้เราก็รู้แล้วว่าถ้าเนื้อความเนี่ยเขาบอก do not switch นะคะ แต่คำถามของเรานะคะ ใน choice ที่มีให้เลือกเนี่ยก็คือ to switch คำนี้นะคะ ก็คือมันไม่สอดคล้องกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ เราจะตอบข้อที่สี่นะคะ ก็คือคนอังกฤษนะคะ เขาจะไม่สลับช้อนกับ เขาจะไม่สลับช้อนส้อมแล้วก็มีดนะคะ เมื่ออรับประทานอาหารนะคะ ต่อนะคะในข้อที่เจ็ดนะคะ seven which the following words had the closest meaning to the word adequate นะคะ ข้อนี้ถามว่าข้อใดเนี่ยมีความหมายใกล้เคียงนะคะกับคำว่า adequate นะคะ ซึ่งข้อนี้นะคะจะต้องใช้ความสามารถในการจำศัพท์นิดนึงนะคะคำว่า adequate คืออะไรนะคะ ซึ่งใน choice นะคะมีทั้งหมดเนี่ยห้า choice นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เทคนิคถ้าเราไม่ทราบคำว่า adequate เนี่ยแปลว่าอะไร ก็ให้มาดูว่าในห้า choice ของเรานะคะ ข้อใดเนี่ยไม่เข้าพวกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ข้อที่ข้อที่หนึ่งนะคะ one eating eating ก็คือการกินนะคะกำลังกิน two food นะคะ food ก็คืออาหาร three dinner dinner ก็คืออาหารเย็นนะคะ four manner Manner คำนี้นะคะ ถ้าเราไม่รู้เดี๋ยวข้ามไปก่อนนะคะ Five restaurant restaurant ก็คือร้านอาหาร สังเกตไหมคะว่าจาก choice ห้าข้อนะคะ ตั้งแต่ข้อที่ หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็ข้อที่ห้าเนี่ยจะไปในทิศทางเดียวกัน ก็คือเกี่ยวกับการรับประทานอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่สี่นะคะก็คือ manner นะคะ ซึ่งไม่เข้าพวกเลยนะคะ ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะมาเล่าให้ฟังนะว่าทำไมถึงตอบ manner นะคะ เพราะว่าคำว่า etiquette คำนี้นะคะ แปลว่ามารยาทนะคะ เช่นเดียวกันค่ะคำว่า manner คำนี้นะคะ ก็แปลว่ามารยาทกิริยามารยาทเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นคำนี้นะคะก็จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อ แปด นะคะ Eight from the picture you will use the cutlery number dot dot to eat dessert นะคะ ก็มาดูกันนะคะ ก็คือจากภาพนะคะ เราจะใช้เครื่องมือหมายเลขใดนะคะ ในการรับประทานขนมหวานนะคะ dessert คำนี้ของเรานะคะ แปลว่าขนมหวานนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในภาพนะคะ เขาเล่าอะไรให้เราบ้างนะคะ ก็คือจะมีภาพจานนะคะ หมายเลข สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็จะมีช้อน มีส้อมนะคะ วางไว้ด้านข้างของจาน นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีช้อนเล็กๆ เห็นไหมคะ ว่าวางไว้ด้านบนของจานนะคะ แล้วก็มีแก้วนะคะ แก้วน้ำมีหลายขนาดเลยนะคะ วางไว้ทางด้านขวาของจานนะคะ ทีนี้คีย์ของเราเขาถามว่าเราจะใช้อุปกรณ์นะคะ ข้อใดนะคะ ในการรับประทานอาหารหวานนะคะ อาหารหวานของหวานของเรานะคะ เราก็จะย้อนกลับไปดูที่โจทย์นิดหนึ่งนะคะ โจทย์ในข้อ ข้อ หก แล้วก็ข้อ เจ็ด ที่เขาถามไว้นะคะ เมื่อกี้คำว่า dessert คำนั้นนะคะ แปลว่าขนมหวานใช่ไหมคะ เราก็มาดูว่า เอ๊ะ คำไหนเนาะที่จะเป็นมีคำเหมือนกันนะคะ คำนี้อ้าวเจอแล้วนะคะ ในพารากราฟสุดท้ายนะคะ พารากราฟที่สอง บรรทัดสุดท้ายนะคะ เห็นไหมคะ ที่โจทย์ให้มาว่า the dessert spoon and fork is at the top of your plate นะคะ ก็คือช้อน ช้อนขนมหวานนะคะ แล้วก็ส้อมเนี่ย จะวางไว้ด้านบนของจานนะคะ ก็ไปดูกันค่ะว่าด้านบนของจานนะคะ มันคือหมายเลขใดนะคะ ด้านบนของจานก็คือหมายเลขอะไรคะ หมายเลขที่ หมายเลขที่เท่าไหร่เอ่ย หมายเลขที่ หก ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของเรานะคะก็คือข้อที่ สี่ นะคะ number six นะคะ ก็คือช้อนขนมหวานเนี่ยจะวางไว้ด้านบนของจานนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการติว N-Net นะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อชีวิตและสังคมระดับมปลายนะคะ ครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการรับชมคลิปของครูครั้งนี้นะคะ จะเป็นแนวทางที่จะให้นักศึกษาทุกท่านนะคะนำกลับไปปรับแล้วก็ประยุกต์ใช้ในการทำข้อสอบ N-Net นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ